ก็สวัสดีครับเรามาเจอ ทางสวยๆก็อยากจะ ให้เพื่อนๆสายสองล้อได้เห็นครับ ดูนี่ครับนี่ทางจากธรรมชาติ เราไม่ได้ ปรุงแต่งยังไงเลยครับดูนี่ครับ นี่ครับ สวย ครับ สุดยอดครับตอนนี้ครับเส้นทางเขากระโจม สวยครับสวย อ๋อครับต้องต้องอย่าพลาด นะครับ ดูนะครับ ลึกครับไม่ใช่ลึกลึก ลึกพอตัวเลยอะ ยังไงดียังไงดี ยังไงยังไง นี่ครับเปลี่ยนลายครับเปลี่ยนลาย โย่โย่ นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งนายครับทหารผู้กล้า มาลุ้นมาเชียร์ครับว่าเขาจะผ่านไหมน่าจะผ่านครับฝีมือขั้นเทพอย่างนี้ผ่านอยู่แล้ว นี่ครับดูดิลึกลึกพอได้ลึกพอได้ นี่ครับ อืม เส้นทาง นี่ โย่ธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่ง ทุกอย่าง มาจากธรรมชาติ <laughs> นี่ครับสวัสดีทุกท่านครับ ไป อย่าไปอย่าไป นี่ผมไม่อยากเดินข้างล่างข้างล่างไกลมากดูดิครับข้างล่างไกลงูนเลย เดี๋ยว กลับไปหาเพื่อนก่อนครับ ดูสิครับโอ้โห ดูสิเนี่ย ดูสิครับร่อง ร่องลึกๆดูดิครับ ร่องลึกๆโอ้โห เฮ้ย ไป ไปกันก่อน ครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับไม่มีฝนแต่ช่วงบ่ายๆไม่แน่ครับ เพราะว่ามันครึ้มๆอยู่ครับโอกาส ตกมีสูงดูดิครับ เหนื่อย นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ครับ สวยงาม สวยงามจริงๆ
วันอาทิตย์น่ะเนินเนี่ยติดกันเป็นกองอะ
อ่ะ ก็น่าติดแต่มันเยอะไงมันมันลึก นะครับ สวยจริงๆครับ สวยงาม นี่เราพักสักอีกสักห้า